นิทานเรื่อง มดขยันกับหยดน้ำผึ้ง ในป่ากว้างมีมดตัวเล็กตัวหนึ่งชื่อ มดจิ๋ว มันขยันมากและทำงานเก็บอาหารทุกวันวันหนึ่งขณะที่มันกำลังเดินกลับรังพร้อมเศษใบไม้เล็กๆมันก็เหลือบไปเห็นบางอย่างเป็นประกายอยู่บนใบไม้ใหญ่ ว้าว น้ำผึ้งหยดหนึ่ง มดจิ๋วร้องขึ้นด้วยความดีใจน้ำผึ้งสีทองส่องแสงระยิบระยับและมีกลิ่นหอมหวานชวนให้ลิ้มลอง แต่มันก็หยุดคิด ถ้าฉันกินน้ำผึ้งนี้คนเดียวมันก็หมดไป แต่ถ้าฉันแบ่งให้เพื่อนๆทุกตัวในรังเราก็จะได้มีความสุขไปด้วยกัน ดังนั้นมดจิ๋วพยายามใช้เท้าเล็กๆของมันเข็นหยดน้ำผึ้งกลับรังแต่น้ำผึ้งเหนียวและหนักมาก มันใช้แรงทั้งหมดดันไปข้างหน้าแต่ก็ยังขยับได้เพียงนิดเดียว ขณะนั้นเองมดเพื่อนๆเดินผ่านมาเห็นเข้า มดจิ๋ว เธอกำลังทำอะไรอยู่ มดจิ๋วหอบหายใจแล้วพูดว่า ฉันเจอน้ำผึ้ง ฉันอยากเอากลับไปแบ่งให้ทุกคนแต่ฉันเข็นมันไม่ไหว เมื่อได้ยินดังนั้นมดตัวอื่นๆก็พากันมาช่วยพวกมันช่วยกันใช้แรงเข็นหยดน้ำผึ้งจนในที่สุดก็นำกลับไปถึงรังได้สำเร็จ มดทุกตัวได้ชิมน้ำผึ้งหวานอร่อยและพวกมันก็ฉลองกันอย่างมีความสุข ข้อคิดของเรื่อง การแบ่งปันทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นและการร่วมมือกันทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย นิทานเรื่องลูกเป็ดหลงทาง ในเช้าวันหนึ่งท้องฟ้าแจ่มใสลมพัดเบาๆริมบึงใหญ่เต็มไปด้วยเสียงนกร้องและแมลงจิ๋วบินว่อนแม่เป็ดพาลูกๆของเธอออกมาเดินเล่นลูกเป็ดตัวน้อยพากันเดินเรียงแถวตามหลังแม่เป็ดเป็นขบวนพวกมันพากันจุ่มเท้าลงน้ำดอดจงงอยปากเล่นน้ำใสและหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน แต่ท่ามกลางขบวนลูกเป็ดมีอยู่ตัวหนึ่งที่ซุกซนกว่าใครเป็ดจิ๋วชอบสำรวจทุกอย่างที่เห็นและในวันนี้มันเห็นผีเสื้อสีฟ้าตัวหนึ่งบินอยู่ใกล้ๆว้าวผีเสื้อสวยจังเป็ดจิ๋วคิดมันเดินออกจากขบวนเพื่อวิ่งตามผีเสื้อ เดี๋ยวสิ อย่าบินไปเร็วขนาดนั้น เป็ดจิ๋วพูดขณะกระพือปีกต่อแต่แต่ ผีเสื้อบินขึ้นสูงแล้วลอยหายไปเป็ดจิ๋วหยุดกึกแล้วหันมองรอบๆทันใดนั้นมันก็รู้ตัวว่ามันหลงทางแล้ว แม่จ๋า พี่ๆ อยู่ไหนกัน เป็ดจิ๋วร้องเรียกแต่มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นหญ้าไม่มีใครตอบ เป็ดจิ๋วเริ่มกลัวมันเดินต่อแต่ไปข้างหน้าหวังว่าจะเจอทางกลับบ้านระหว่างนั้นกระต่ายขาวตัวหนึ่งกำลังกระโดดเล่นใกล้ๆเห็นเป็ดจิ๋วท่าทางตื่นตกใจ เกิดอะไรขึ้นเหรอ กระต่ายถามอย่างเป็นห่วง เป็ดจิ๋วเล่าทุกอย่างให้ฟังกระต่ายพยักหน้าแล้วพูดว่าไม่ต้องห่วงนะฉันจะช่วยเธอเอง กระต่ายรีบไปบอกเต่าที่กำลังนอนอาบแดดริมบึงเต่าฟังแล้วก็รีบว่ายน้ำไปถามปลาน้อยในบึงไม่นานนักข่าวเรื่องลูกเป็ดหลงทางก็กระจายไปทั่ว ไม่นานนักปลาตัวหนึ่งก็เห็นแม่เป็ดกับลูกๆกำลังตามหาเป็ดจิ๋วอยู่มันรีบว่ายน้ำไปบอกเต่าเต่าก็บอกกระต่าย กระต่ายรีบพาเป็ดจิ๋วเดินกลับไปหาครอบครัวของมัน ทันทีที่แม่เป็ดเห็นลูกน้อยก็รีบวิ่งเข้ามาหา โอ้ เป็ดจิ๋ว แม่เป็นห่วงมากเลย เป็ดจิ๋วซบลงกับแม่อย่างดีใจขณะที่พี่ๆพากันเดินเข้ามาห้อมล้อม ขอบคุณกระต่ายและเพื่อนๆทุกตัวมากเลย เป็ดจิ๋วพูดอย่างซาบซึ้ง ถ้าไม่มีพวกเธอ ฉันคงหาทางกลับบ้านไม่ได้แน่ๆ ตั้งแต่นั้นมาเป็ดจิ๋วเรียนรู้ว่าถ้าเกิดปัญหาอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือและเพื่อนแท้จะคอยช่วยเราเสมอ ข้อคิดของเรื่อง เมื่อมีปัญหาอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือและน้ำใจจากเพื่อนๆจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น นิทานเรื่องนกกระจอกกับข้าวเมล็ดเดียว ในเช้าวันหนึ่งนกกระจอกตัวเล็กบินไปตามทุ่งนามันหิวมาก เพราะยังไม่ได้กินอะไรเลยทันใดนั้นมันก็เหลือบไปเห็นเมล็ดข้าวเพียงเมล็ดเดียวตกอยู่บนพื้น โอ้ ในที่สุดก็เจออาหารแล้ว นกกระจอกดีใจและรีบกระโดดเข้าไปใกล้ แต่มันก็หยุดคิดว่า ถ้าฉันกินข้าวเมล็ดนี้ฉันจะอิ่มแค่วันนี้ แต่ถ้าฉันเอามันไปปลูกล่ะ นกกระจอกลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายมันก็ตัดสินใจใช้จะงอยปากเล็กๆคีบเมล็ดข้าวขึ้นมาแล้วขุดดินเล็กๆด้วยเท้าของมันมันฝังเมล็ดข้าวลงไปในดินและค่อยๆกลบไว้ จากวันนั้นนกกระจอกเฝ้าดูแลต้นข้าวทุกวันมันรดน้ำตอนเช้าและใช้ปีกบังเมล็ดข้าวจากแดดที่ร้อนจัดเวลาผ่านไปต้นข้าวเล็กๆก็เริ่มงอกขึ้นมานกกระจอกดีใจมากมันพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่ฉันเลือกปลูกมัน แทนที่จะกินไปเสียตั้งแต่วันแรก หลายเดือนผ่านไปต้นข้าวเติบโตจนกลายเป็นรวงข้าวสีทองสวยงามมีเมล็ดข้าวมากมายนกกระจอกกระพือปีกด้วยความดีใจตอนนี้มันมีข้าวกินไม่ใช่แค่วันเดียวแต่มีมากพอที่จะกินตลอดฤดูหนาว ข้อคิดของเรื่อง ความอดทนและการวางแผนเพื่ออนาคตนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดียิ่งกว่า นิทานเรื่อง กวางน้อยกับเงาในน้ำกลางป่าใหญ่กวางน้อยตัวหนึ่งเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงมันมีขาสูงเรียวและดวงตากลมโตทุกวันมันจะวิ่งเล่นไปทั่วทุ่งหญ้ากระโดดข้ามลำธารอย่างสนุกสนาน วันหนึ่งขณะที่กวางน้อยเดินไปดื่มน้ำที่ลำธารมันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำว้าว เขาของฉันเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว กวางน้อยพูดด้วยความตื่นเต้น มันมองเงาแล้วรู้สึกภาคภูมิใจที่เริ่มมีเขาสวยงามเหมือนกวางตัวโต แต่พอมองลงไปที่ขาของตัวเองมันกลับรู้สึกผิดหวัง ขาของฉันดูผอมบางและไม่มีพลังเลย ถ้ามีขาที่แข็งแรงกว่านี้ฉันคงวิ่งได้เร็วเหมือนพวกกวางโตๆ กวางน้อยพึมพำ ขณะที่กำลังจ้องเงาในน้ำเสียงกรอบแกรบก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆ มีบางอย่างอยู่ตรงนั้น กวางน้อยตกใจแล้วไม่นานนักเสือโคร่งตัวใหญ่ก็กระโจนออกมา เจ้ากวางน้อยวันนี้ข้าจะจับเจ้าซะแล้ว เสือคำราม กวางน้อยตกใจรีบกระโดดหนีอย่างสุดกำลังมันวิ่งผ่านต้นไม้หลบเลี้ยวไปมาตามเส้นทางคดเคี้ยวเสือไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ตอนแรกกวางน้อยกลัวมากแต่พอวิ่งไปได้สักพักมันเริ่มรู้สึกถึงพลังในขาของตัวเองขาที่เคยมองว่าผอมบางกลับพามันวิ่งได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่ว สุดท้ายกวางน้อยกระโดดข้ามลำธารไปยังอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัยแต่เสือกลับหยุดตรงริมฝั่งมันคำรามด้วยความหงุดหงิดก่อนจะถอยกลับไป กวางน้อยหอบหายใจแล้วมองขาตัวเองอีกครั้ง ขาของฉันอาจจะดูเล็กแต่กลับช่วยให้ฉันหนีจากเสือได้ มันพูดกับตัวเอง ตั้งแต่นั้นมากวางน้อยไม่เคยดูถูกตัวเองอีกเลยมันรู้แล้วว่าทุกส่วนของร่างกายมีคุณค่าในแบบของมันเอง ข้อคิดของเรื่อง อย่าดูถูกตัวเอง เพราะสิ่งที่เรามีอาจเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าที่คิด นิทานเรื่องกระต่ายน้อยกับดวงจันทร์ ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชอบนั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนมันหลงไหลในแสงของดวงจันทร์ที่ส่องประกายอยู่บนฟ้าทุกคืนมันจะเฝ้ามองด้วยความหวัง ดวงจันทร์ดูอบอุ่นและสวยงามจังฉันอยากไปให้ถึงจังเลย กระต่ายน้อยพูดกับตัวเอง คืนหนึ่งกระต่ายน้อยตัดสินใจว่ามันจะหาทางไปให้ถึงดวงจันทร์มันเริ่มกระโดดสูงๆหวังว่าจะกระโดดไปถึงแต่มันกระโดดได้ไม่สูงพอ มันลองปีนต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่าแต่เมื่อขึ้นไปถึงยอดไม้ดวงจันทร์ก็ยังอยู่ไกลออกไป นกฮูกแก่ที่เห็นกระต่ายน้อยพยายามมาหลายคืนบินมาใกล้แล้วถามว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือกระต่ายน้อย ฉันอยากไปหาดวงจันทร์กระต่ายน้อยตอบ นกฮูกหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าดวงจันทร์อยู่ไกลมาก เจ้าคงไปไม่ถึงหรอก แต่กระต่ายน้อยไม่ยอมแพ้มันตัดสินใจจะสร้างบันไดจากก้อนหินกิ่งไม้และดอกไม้ที่เก็บมามันทำงานหนักทุกวันจนบันไดของมันสูงขึ้นเรื่อยๆ คืนหนึ่งขณะที่กระต่ายน้อยกำลังปีนบันไดลมพัดแรงจนบันไดโยกไปมา มันรู้ว่าต่อให้ปีนขึ้นไปอีกดวงจันทร์ก็จะยังอยู่ไกลเสมอ กระต่ายน้อยถอนหายใจ บางทีฉันอาจไปไม่ถึงจริงๆ ทันใดนั้นดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนฟ้าก็สะท้อนแสงลงมายังบึงน้ำใกล้ๆกระต่ายน้อยมองเห็นเงาของดวงจันทร์ในน้ำ มันยิ้มออกมา บางทีฉันไม่ต้องไปหาดวงจันทร์ เพราะดวงจันทร์ก็มาอยู่ใกล้ฉันแล้ว ตั้งแต่นั้นมากระต่ายน้อยก็ยังคงเฝ้ามองดวงจันทร์ทุกคืนแต่คราวนี้มันรู้แล้วว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การไปถึงสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมแต่คือการมองเห็นสิ่งดีๆที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นเอง ข้อคิดของเรื่อง บางครั้งสิ่งที่เราตามหาอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด